มาเจอต้นอันนี้พี่น้อง ดอกไม้ในป่าปูน เอื้องหมายนามาอยู่ในป่าปูนได้ยังไงพี่น้อง ต้นกระเม็กก็มาอยู่ในเมือง เลยเขาว่าดอกไม้ในป่าปูนเนาะ เอื้องหมายนา แต่ก็ไม่สวยเท่าไหร่นะ ใส่กระถาง ไม่มีเหมือนธรรมชาตินะพี่น้อง ดอกเล็ก ต้นก็เล็ก